ไปรอเสียบนห้องจ้ะไป
โอ้โหนี่
เปิดแอร์ช่ำๆนะจ๊ะ
เสียวันวันนี้รอแต่ในห้องไม่ไปรอในห้องครัวมั้ง
โอ้ยกูไม่พิสดารขนาดนั้นหรอกไปขึ้นไปบนห้องลูกเดินสวยๆออกไป
อืม
อืมอย่างนี้ต้องตีตี
พี่เทพ พี่เทพ คิดถึงจังเลยอะพี่ไปไหนมา พี่เทพ ฮะ เฮ้ยพี่เทพ พี่พี่เทพเอ้ยพี่เทพพี่เทพเป็นอะไรเอ้ยพี่เทพพี่เทพเอ้ยช่วยด้วยพี่เทพพี่เทพ ช่วยด้วยพี่เทพ พี่เทพ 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 โอ้ย นี่พ่อจุดยากันยุงในบ้านอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้ย
เสีย เสียเฮ้ยเสียอยู่ไหนเนี่ย เสีย เสียอยู่ไหน
เสียยุย
โอ้ย แล้วมานั่งทับเสียทำไมเดี๋ยวมาต่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเป็นคนเรียกเขามานั่งเอง
ขอโทษครับเสีย
มึงนี่มันโหดจริงๆเลยนะจะต่อยผู้หญิง
เฮ้ย
ไปรอเสียบนห้องจ้ะไป
โอ้โหนี่
เปิดแอร์ช่ำๆนะจ๊ะ
เสียวันวันนี้รอแต่ในห้องไม่ไปรอในห้องครัวมั้ง
โอ้ยกูไม่พิสดารขนาดนั้นหรอกไปขึ้นไปบนห้องลูกเดินสวยๆออกไป
อืม อืม
อืมอย่างนี้ต้องตีตี
เสียครับแย่แล้วครับเสีย
มึงนี่นะ มาช่วงจังหวะแล้วแบบไม่ดูสถานการณ์เลยแล้วกูทำอะไรอยู่นะฮะ
แต่ตอนนี้สถานการณ์เราแย่แล้วครับเสีย
มันมีอะไรแย่ของมึงวะ
คะแนนมันเทไปทางผู้ใหญ่โย่งหมดแล้วครับเสียถ้าวัดจากเปอร์เซ็นต์อ่ะแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะที่อยู่ฝั่งนู้นน่ะ
นี่มึงอำกูเล่นใช่ไหมเนี่ย
จะไปเอาได้ยังไงแล้วเสีย
กูซื้อเสียงไปตั้งเยอะไปทางนู้นแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไงไอ้ติ๊ก ปล่อยไว้งี้ไม่ได้นะกูลงทุนไปเยอะนะเว้ยกูต้องถอนทุนคืน เฮ้ยพวกมึงนี่มันไม่ได้เรื่องได้ราวเลยเอ้า มึงเป็นอะไรไอ้ฟู
ปวดเอวครับเสี่ยปวดหลัง
เอาสักอย่างหนึ่งปวดหลังหรือปวดเอว
ทั้งหลังทั้งเอวเลยครับเสี่ย
เฮ้ยเป็นคล้ายๆแบบกูเลยวันนั้นนะ
ก็เดินหาเสียงมากไปหน่อยดิเสี่ย
ใช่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 
นี่จะไปหาหมอเนี่ยแวะมาหาเสี่ยก่อน
เออเอางี้เอางี้ไม่ไม่อยากกูเคยไปหาหมอมาแล้วรักษาได้มึงมานั่งนี่เด้
ยังไงนะ
มานั่งนี่มัน
เออค่อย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 ไปไปไปเลย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ อย่าไปยืดกระทันหันเดี๋ยวช็อตเดี๋ยวช็อต
เออ
อืม
โอ้ย
มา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 
โอ้ยเดินมากอะ โอ้ย
หน้าตาไม่น่าเจ็บป่วยง่ายมึงเนี่ยอะไรนะเอามือมาดิเอามือมาอ่าค่อยๆค่อย้ๆค่อยๆก้มอย่างนี้เจ็บไหม
โอ ยโอ้โอ้ โอ้เจ็บเจ็บเสีย
เอาถ้าไปอย่างนี้อ่ะ
โอ้โอ้โอ้
โอ้นี่มันดึงทั้งหลังเลยนะเนี่ย
โอ้ย
ปล่อยไว้ไม่ได้เอาค่อยๆค่อยๆ
โอ้
เอามือเท้านี่ไว้เท้าไว้
ย โอ้ย
กดไว้ก้มลงนิดนึงนิดนึงนิดนึงโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะอืมแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หาย
โอ้ย ครับเสีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหเสียกันนี่กันนึกว่าตายหรอก
มันจะไปตายได้ไงเดี๋ยวมันก็หายดิมึงจำไม่ได้เหรอตอนกูปวดหลังกูไปหาหมอหมอก็ทำกูเงี้ยกูก็หายแล้ว
โอ้ยตอนที่เสียไปเนี่ยเสียเห็นไงเสียหลบทันไงไอ้นั่นมันหลบไม่ทันเสีย
เออ แล้วหายหรือเปล่า
โอ้ย
เอาอย่างนี้ต้องซ้ำ
โอ้ยเสียเสียเสียเริ่มเริ่มดีขึ้นหน่อยครับเสียโอ้ย
ดีไหม อันนี้ก็เขาเรียกว่านวดด้วยไอ้คมแฝก
โอ้ยโอ้ยเมื่อกี้โดนไม้หน้าเก้า
หน้าสาม
ก็ตีไปสามทีอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
ไปทำงานให้เสร็จกูปวดหัวกับพวกมึง
เสียเอายังไงสถานการณ์แบบนี้
แผนสอง แผนสอง
แผนสอง
ขึ้นสมอง ไปไป แยกย้าย แยกย้าย ตา ต่อตลอด
โอ้ยไปเร็วๆดิ โอ้ยเสียไปเร็วๆ
ไม่
โอ้ย เร็ว โอ้ยพากูไปด้วยติ๊ก